พรรคทางเลือกใหม่ ก่อตั้งเมื่อปี 2559 ในวันที่ 28 ธันวาคม ซึ่งตรงกับวันพระราชสมภพขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ดังนั้น เราถือบูรพมหากษัตริยาธิราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นต้นแบบในการที่จะต่อสู้ทางการเมือง
กล้าคิด กล้านำ ทำจริง ทางเลือกใหม่ ไทยนิยม
ขอสมาชิกครอบครัวพรรคทางเลือกใหม่ทุกท่าน จงยึดมั่นในอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อที่จะรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ เป็นไปตามเจตจำนงของบรรพบุรุษของเรา
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว มือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าว
ดังนั้น กับผมในฐานะหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ ขอให้คำมั่นสัญญาว่า จะยึดมั่นในอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จะทำงานการเมืองด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน กล้าคิด กล้านำ ทำจริง
แผ่นดินไทยด้านเดือด ชาวข้าศึกลุมล้อม มัวแต่กล่อมสตรีเริงโลกนี้เป็นหลัก นักรบกลายเป็นศพ พบกับความปราชัย เจ้าตากทนไม่ได้ แผ่นดินไทยเป็นหลัก นักรบคือนักรบ นักสู้แห่งกรุงศรี ตีความ